มารุตอยู่ไหนอยู่ไหน
ครับพอ ผมอยู่หน้าเครื่องปริ้นเนี่ยพอ
ผมปริ้นงานมันไม่ออกฝากดูหน่อย
ไม่มีอะไรเลยพอ
เครื่องถ่ายก็ไม่มีเหรอ
ไม่เครื่องมีแต่ไม่มีอะไรออกมาจากเครื่องเลย
มีลมออกไหม
พัดลมก็ไม่ทำงานพอ
กระดาษเรามีไหม
ไม่มีเลย
มันจะไม่มีได้ยังไงพูดจาเลื่อยเปื่อยหรือเปล่าเพิ่งสั่งมาเองเนี่ย
ก็มันไม่มีพอถ้ามีผมเห็นแล้วไง
ถ้าผมไปดูแล้วเจอคุณเจอดีแน่คุณมารุต
ก็มาเด้
เอาก็มาดิเอา
โอ้ยพอครับไม่ก็มันไม่มีอะไรขยับเลยนะครับก็เลยไม่รู้ว่ามัน
เป็นไปได้ยังไง
ยังไงครับ
กระดาษหมดเหรอ
ใช่มันไม่มีอะไรเลย
มันจะหมดได้ยังไงนี่สั่งมาตั้ง 4-5 รีม
ทำ
นี่ไง
ฮะ
นี่ไง
เฮ้ย
เจอละ
อ๋อเจอกระดาษ
เจอเครื่อง
ฮะ
เจอกระดาษสิ
ครับโบตาย
นี่ไง มันมาอยู่นี่
31เฮ้ยว่างพอดีเลยผอไปด้วยกันไหม
เอาไปสิกี่โมงอะ
ใช่มัน 2-3 ทุ่มไป
โทรถามเขาสิเนี่ย02เผื่อเราไปออกบูธด้วย
ได้
เฮ้ย มันแปลว่ามีคนเอากระดาษของออฟฟิศไปทำงานนอกเนี่ยขายของสะสมมือสองนี่มันไม่ใช่งานราชการอยู่แล้ว
เป็นเรื่องละ
เฮ้ย ได้กลิ่นการทุจริตแรงมาจากห้องนั้นเลยดูสิ
โหไม่ใช่กลิ่นความเจริญ กลิ่นการทุจริต
ทำไมของสะสมอยู่ดีมันก็เยอะขึ้นมาแปลกๆ
ไปนะ ขอให้ไป
ให้อยู่มั้ง
แม่ ดุดันซะด้วย
ถ้าคุณถามว่าเป็นฝีมือของใครน่ะเหรอสิ่งที่ผมรู้ก็คือมันไม่ใช่ฝีมือของคนนอกนั่นแปลว่ามันต้องเป็นฝีมือของคนใน
ว้าว จีเนียสมากๆเลยครับ
หรือว่าคนที่มันทำเรื่องนี้ มันต้องอยู่ใกล้ตัวเรามากเผลอๆมันอาจจะเป็นหนึ่งในขบวนการใต้โต๊ะก็ได้
เฮ้ยแต่ไม่ใช่ผมนะผอ
หรือว่าคุณเป็นหนอนหรือเปล่าคุณมารุต
ผมไม่ได้เป็นหนอนผมเดินมาทำงานผมไม่ได้กระดึ๊บมาทำงาน
นั่นไงไม่ใช่คุณจริงๆด้วย
โอ้ยโล่งอกไป
เร็วๆนี้มีใครกระดึ๊บมาทำงานหรือเปล่า
คิเมโจไดคิเมโจไดคิเมโจได เอาของสะสมอะไรผมไปเล่นเนี่ย
ฮะ
เอ้ย
นี่ของสะสมของคุณเหรอคุณธนากร
ใช่ครับนี่ผมกำลังจะเก็บกลับบ้านนะครับ ตอนนี้
ผอว่าใช่ไหมครับ
ก็มีความเป็นไปได้นะ แต่ เราต้องการคำสารภาพจากเจ้าตัวนี่สิ
โอ้ยผอคนอย่างคุณธนากรไม่ค่อยสารภาพอะไรหรอก
ตัวนี้น่ารักดี
ไม่เดี๋ยวผมจัดการเองอ้าวธนากร พวกของเล่นสยองขวัญนี่ของคุณหมดเลยเหรอ
ครับของสะสมผมเองครับ
ชัดเลย แล้วนี่เก็บไปทำอะไรเหรอเอาไปขายไหม
คิดอยู่เหมือนกันนะครับ
หรอ นี่ไง
ใช่เลย
มันมีงานนี้พอดีเลยขายของมือสองสยองขวัญนี่ไงนี่ไง
ไม่คุ้นเลยนะครับแต่ว่าน่าสนใจดีเหมือนกันนะครับ แต่ไม่รู้จะขายดีเปล่าพอยังไม่ได้คิดเลย
คุณจะไม่คุ้นได้ยังไงงานนี้คุณดูดีๆสิตั้งแต่ฟอนต์ตั้งแต่กราฟิกเนี่ยไม่คุ้นเลยเหรอ
ไม่คุ้นแต่ ผมคุ้นว่าเหมือนเห็นหุ่นนี้อยู่หลังรถผอเหมือนกันนะ
คุณธนากร
ผม
เอากระดาษออฟฟิศไปปริ้นงานนอกใช่ไหมครับ
เอา ไม่เป็นตัวล่อมสิตรงเลยเหรอ
เปล่าครับคุณมารุตผมไม่เคยเอากระดาษไปปริ้น
เออใช่ใช่ก็ไม่น่าใช่หรอกเนอะ
ไม่เคยครับ
เอาไงดี สืบให้มันมีชั้นเชิงหน่อยคุณมา
สืบให้มันมีชั้นเชิง
ไม่กระซิบ
อ๋อ
เดี๋ยวก่อน
ผมว่า เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นตำรวจ
งั้นผมเล่นเป็นโจร
ผมเลยไม่สิ
ฮะ
ผมเป็นตำรวจเลว
อ๋อ
แล้วก็ผอเป็นตำรวจดี
โอเค เดี๋ยวคุณข่มเลยนะ
ได้
ผมดีก่อนคุณเลว
โอเค
ถ้าไม่ใช่ของคุณก็ไม่เป็นไรนะคุณธนากร
ครับครับ
คุณธนากร คุณเอากระดาษออฟฟิศไปปริ้นงานนอกใช่ไหม
นี่คุณเป็นใครครับเนี่ยตอนเนี้ย
ผมถามคุณนี่ว่าคุณเอาไปปริ้นงานนอกใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
คุณอย่าโกหกประชาชน
จะให้ผมตอบอีกกี่ทีก็บอกว่าไม่ใช่ครับคุณจะถามผมอีกกี่ครั้งบอกว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่แหละครับ
คุณชู
พอ
อ๋อมารุต
ไม่ใช่คุณมารถ ผมขอโทษ
ไม่
แต่ผมไม่ได้ทำครับขอโทษผม
ใจเย็นๆเราเป็นแบดคอปไม่ใช่หรอ
ผมแค่ถาม
อะไรเป็นอะไร
โอ้โห
โอ้ระวังสิ
เราโทษเดี๋ยวผมเก็บก่อน
แหม
ทูบมันมาแดงๆเลย
ทูบไฟฟ้าก็เล่น
คุณมารุตผอ ผมว่ามีน่าสงสัยแหละนู่นนะ
ฮะ คุณปอ ไปพบผมที่ห้องประชุมหน่อยครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
คุณปอเมื่อกี้แอบเห็นว่าไปก้มๆเงยๆอยู่ที่เครื่องถ่ายเอกสารใช่ไหมหาอะไรอยู่หรือเปล่า
อ๋อหากระดาษค่ะ ขนาดประมาณเท่านี้
เป็นกระดาษเปล่าหรือว่าเป็น
กระดาษปริ้นค่ะเป็นโปสเตอร์ขายของสะสมมือสองค่ะ น่ารักราคาดีด้วยแล้วก็สภาพเหมือนมือหนึ่งค่ะ
ใช่ใบนี้หรือเปล่า
โอ้ใบนี้เลยค่ะเป๊ะเลย
เจอละ ถ้างั้นก็เอาคืนไปได้เลยครับจะหาย
ขอบคุณนะคะที่เก็บไว้ให้ค่ะมีอะไรเหรอ
ครับครับเชิญเลยครับขอบคุณนะ
ค่ะเช่นกันค่ะ
ครับครับครับตั้งใจทำงานครับ
ผมชอบน้ำใจอย่างนี้เนี่ยออฟฟิศเรามากน่ารักมากเลยครับผอ
ใช่ หาอยู่ตั้งนานนะว่าของใครอ่ะ
ใช่
โล่งใจไปที
จริง
เอ๊ะ แล้วคนร้ายคือใครล่ะ
คนร้ายมันต้องเป็นเจ้าของโปสเตอร์เมื่อกี้ไม่ใช่เหรอผอ
ใครนะ
ก็ เจ้าของโปสเตอร์ไงเจ้าของโปสเตอร์
ก็รู้แล้วใครล่ะ
ผอ.ยื่นกระดาษให้ก็น้องปอไง
ใช่
เอาไปตามมาสิโอ
อ้าวคุ้ณปอ
ค่ะ
คุณปอครับ
ค่ะสนใจซื้อของนะคะ
เอาป้าเปล่าครับ ครับครับคุณปอเป็นคนทำโปสเตอร์นี้เองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
งั้นก็แปลว่า คุณปอ เอาเวลาไปทำงานส่วนตัวถูกต้องไหมครับรวมถึงใช้กระดาษของสำนักงานในการไปปริ้นงานส่วนตัวด้วยเหรอครับ
ค่ะ
ในเมื่อความผิดมันชัดเจนแบบนี้เนี่ย คุณมารุต
ครับ
พร้อมยัง
มากๆครับ
คุณช่วยบอกบทลงโทษตามกฎหมาย สำหรับกรณีนี้ให้กับคุณปอทีครับ
คุณปอครับ คุณฟังให้ดีๆนะครับการที่คุณปอนำเวลาราชการไปทำงานส่วนตัว เป็นการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนบุคคลและผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับ ในภาษาอังกฤษเรียกว่า conflict of interest you know การทำงานพิเศษในเวลาราชการเป็นความผิดตามวินัยพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนพ.ศ. 2551 ถือเป็นการเบียดบังเวลาราชการซึ่งมีโทษดังนี้ตัดเงินเดือน 5% ตัดนิ้วฟันคอลิ้นเดือน
เดี๋
ไม่น่าแรงขนาดนั้นมาก
เงินเดือนพอ
โทษครับตัดเงินเดือน
ครับ
5% เป็นเวลา2 เดือนครับ
จริงๆแล้วทางเราก็ไม่ได้อยากจะลงโทษอะไรคุณปอมากมายนะครับ แต่เราเป็นข้าราชการ เรามีกฎมีระเบียบที่ต้องยึดถืออย่างเคร่งครัดมันก็อาจจะต้องเป็นไปตามกระบวนการพิจารณาโดยคณะกรรมการสอบสวนนะครับคุณปอสิ่งที่คุณปอทำคุณปออาจจะคิดว่าใครๆเขาก็ทำกันแต่คิดแบบนี้ไม่ได้นะครับเราเป็นราชการ เราต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนสิครับการไม่ทุจริตเนี่ย เริ่มต้นได้ที่ตัวเราเองนะครับ
ได้ค่ะ
ส่วนคุณธนากร
ครับ
ผมขอโทษ ที่ตัดสินจากบุคลิกภายนอกของคุณ
จากบุคลิกภายนอกด้วยเหรอครับไม่เป็นไรครับผอ.ครับแต่ว่าถ้าผอ.เข้าใจรองผอ.อย่างผมผิดเนี่ยท่านผอ.ก็ต้องมีบทลงโทษนะครับด้วยการเลี้ยงหมูกระทะลูกน้อง1สัปดาห์ครับผอ.
ฮะ มันมีแบบนี้ในกฎด้วยเหรอคุณธนากร
ผมเพิ่งคิดครับจริงๆไม่อยากให้ผอ.เลี้ยงนะครับแต่ว่ากฎต้องเป็นกฎครับผอ.
ว้าในเมื่อกฎก็ต้องเป็นกฎเอาละ
ครับ
ผมจะปฏิบัติตามกฎระเบียบแล้วกัน
ขอบคุณครับ
คุณปอคุณก็ด้วยนะอย่าทำผิดแบบนี้เป็นครั้งที่สอง
ได้ค่ะเราจะไม่ทำอีกค่ะ
นะครับ งั้นวันนี้ เดี๋ยวเราไปกินหมูกระทะกันคุณปอเองก็ไปด้วยกันนะครับถือว่าเป็นรางวัลในการกลับตัวกลับใจเป็นคนดี
ได้
ครับ
ครับ ไปกินหมูกระทะกัน
เย้ <laughs>